คลิปนี้เราจะมาพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์แรกของปี สองพันยี่สิบ ฮะลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งก่อนจะไปพรีวิวฮะขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมปีนี้ขอให้ทุกท่านฮะประสบความสำเร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอให้ปีนี้จบฤดูกาลด้วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เลยอ่านะฮะดีที่สุดสำหรับชาวเราทุกคนเลยนะครับ จริงๆผมมองไปได้ว่าอาจจะจบด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็มีโอกาสที่จะจบแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกปีด้วยนะครับผมมีโอกาสนะครับเพราะว่าบอกตรงๆว่าปีนี้ในฟุตบอลยุโรปเนี่ยไม่มีใครที่ฟอร์มดีแล้วก็ดูโอเคมากกว่าเราอ่ะไม่มีแล้วนะครับบาซ่าบาซ่ามาดริดก็ยังถือว่ากลางๆ เปแอสเชก็กลางๆนะครับจริงๆทีมที่น่ากลัวเนี่ยผมมองว่าอิตาลีเนี่ยแก๊งอิตาลีเนี่ยยังน่ากลัวอยู่นะครับมันจะเป็นยูเว่หรือว่าอินเตอร์ที่คุมโดยทางด้านของคอนเต้เนี่ยพวกนี้น่ากลัวนะครับขณะที่สเปนเนี่ยดู drop ๆไปแล้วก็เยอรมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่น่าจะได้แชมป์รายการนี้ไปอีกหลายปีนะครับสำหรับฝั่งบุนเดสลีกาปีนี้ทีมเราพร้อมมากนะครับมีโอกาสที่จะได้แชมป์ยุโรปสมัยที่เจ็ดนะครับผมก็จากการวิเคราะห์นะไม่ดราม่าไม่อะไรกันเนาะนะครับไม่ได้โม้ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันเป็นใจจริงๆเริ่มต้นมกราครับลิเวอร์พูลมักจะมีปัญหาทุกฤดูกาลในการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปพอมาถึงมกราทีไรสะดุดทุกทีนะครับผ่านมาช่วง Boxing Day ช่วงคริสต์มาสเนี่ยมักจะทำได้ดีเสมอๆแต่พอมาถึงมกรามักจะสะดุดครับปีที่แล้วเราก็สะดุดช่วงมกราบ้างช่วงท้ายฤดูกาลบ้างนะครับจนสุดท้ายเราเสียแชมป์ให้กับแมนซิตี้ปีนี้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมอีกหรือไม่นะครับเกมแรกเกมนี้สำคัญทีเดียวนะครับการเปิดแอนฟิลด์เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนัดที่แล้วครับเจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปที่บรามอนเลนแล้วก็เอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงซองแตกของดีนเฮนเดอร์สันนะครับเกมนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเองเนี่ยก็เพิ่งที่จะเปิดฤดูกาลนะครับก็ยังเล่นไม่ค่อยดีอะไรเท่าไหร่ด้วยนะครับขณะที่เชฟฟิลด์เนี่ยมาก็เล่นดีบอลทีมเวิร์กบอลเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ถือว่าโชคดีพอสมควรนะครับที่เอาชนะเชฟฟิลด์มาได้นะครับในแมตช์ที่แล้วคู่นี้ครับเจอกันมาห้านัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็เชฟฟิลด์นะครับชนะหนึ่งนัดนัดที่พวกเขาชนะนัดเดียวนัดนั้นเนี่ยนะครับคือนัดที่เจอกันเมื่อปี สองพันสาม นู่นเลยนะครับในเกมลีกคัพนะครับที่เชฟฟิลด์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็มาเอาชนะได้อีกครั้งนะครับในไม่กี่วันถัดมานะครับในการที่ไปเล่นในโปรแกรมลีกคัพนั่นแหละนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่านะครับแล้วก็ยิงประตูได้เยอะกว่าด้วยนะครับห้านัดที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลยิงไปเก้าขณะที่เชฟฟิลด์เนี่ยยิงได้แค่สามในห้านัดนะครับสถานการณ์ฟอร์มของตอนนี้สองทีมลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งแข่งน้อยกว่านะครับแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดลิเวอร์พูลแข่งสิบเก้านัดมีห้าสิบห้าแต้มชนะรัวๆขณะที่ เชฟฟิลด์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ แปด นะครับ แข่งไปแล้ว ยี่สิบ นัด มี ยี่สิบเก้า แต้ม ถือว่าไม่ขี้เหร่ ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับผลงานของพวกเขาในฤดูกาลนี้ หก นัดหลังสุดของเชฟฟิลด์ที่เล่นเนี่ยนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ซึ่งทีมที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้ด้วยนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลก็อย่างที่บอกว่าชนะรัวๆนะครับ ถ้าไม่นับเกมลีกคัพที่แพ้วิลล่าเอาตัวสำรองลงเนี่ยก็ยังถือว่าชนะรัวๆอยู่นะ หลังจากแข่งเกมนี้เสร็จครับทั้งคู่มีโปรแกรมที่จะต้องไปเล่นใน เอฟ เอ คัพทั้งคู่เชฟฟิลด์เนี่ยจะเบากว่าเยอะมากเพราะว่าไปเล่นในทีมที่ลีกต่ำกว่าในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เจอกับเอเวอร์ตันก็ถือว่ามีห่วงด้วยกันทั้งคู่แต่ว่างานของลิเวอร์พูลจะหนักมากกว่านะครับเชฟฟิลด์เนี่ยสามนัดล่าสุดยิงได้แค่สองประตูเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นการยิงนะครับหนึ่งลูกเนี่ยมาจากลูกโต้กลับของแม็กเบอร์นี่ในเกมที่ยิงเจอกับไบรตันแล้วก็เกมที่เจอกับวัตฟอร์ดเนี่ยพวกเขาได้จุดโทษนะครับดังนั้นเนี่ยเราสังเกตว่าจะได้ประตูแต่เฉพาะลูกโต้กลับและก็จุดโทษเท่านั้นเองผมดูเกมที่เชฟยูเนี่ยนะครับเจอกับแมนซีเจอกับไบรตันแล้วก็เจอกับวัตฟอร์ดเนี่ยเห็นเหมือนกันทั้งสามนัดเลยคือพวกเขาเนี่ยรวมไปถึงนัดที่เจอกับเราในนัดล่าสุดด้วยนะครับเห็นเหมือนกันคือพวกเขาเป็นทีมที่เล่นบอลด้วยทีมเวิร์กเล่นบอลด้วยทีมเวิร์กนะครับแล้วก็มักจะโจมตีด้วยลูกโต้กลับแล้วก็ลูกโด่งนะครับลูกกลางอากาศเป็นหลักนะครับไม่รู้แหละว่าจะบอลอยู่ตรงไหนของสนามอ่ะแต่ว่าเล่นลูกโด่งเล่นลูกโต้กลับแน่นอนมันจะเป็นลูกครอสนะครับทางซ้ายทางขวาบอลตักข้ามบอลยาวมาโต้กลับฟรีคิกบอลเตะมุมเนี่ยพวกนี้เขาจะโจมตีด้วยลูกแบบนี้ทั้งนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องระวังหาที่บอลทะลุช่องหรือว่าบอลทำชิ่งหนึ่งสองอะไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นเป็นทีมที่เหนียวแน่นเป็นทีมที่ทีมเวิร์กดียืนตำแหน่งดีปิดตำแหน่งดีคือยิงพวกเขายากนะครับการจะได้ประตูจากพวกเขาเนี่ยยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับก็ยังมีจุดอ่อนมี error มี individual error นะครับมีความผิดพลาดส่วนบุคคลให้เห็นอยู่ดังนั้นเนี่ยเป็นทีมที่ทีมเวิร์กดีบอลเหนียวแน่นไม่เสียง่ายแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าโดนยิงไม่ได้ลูกโต้กลับหรือว่าการโจมตีของพวกเขาก็ไม่ได้เฉียบคมครับโอเคแหละหาโอกาสยิงพวกเขายากแต่เวลาหลุดไปเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะครับดีนเฮนเดอร์สันก็ไม่เหนียวขนาดนั้นกองหลังของพวกเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอาจจะยืนตำแหน่งดีสอดซ้อนกันดีแต่ก็มีช่องให้เจาะนะครับเวลาที่พวกเขาโต้กลับมาทำเกมรุกเนี่ยก็ไม่ได้เฉียบคมถึงขนาดว่าปิดสกอร์จบโป้งเดียวจอดขนาดนั้นนะครับเหนียวแน่นไม่ปล่อยให้โดนยิงง่ายๆแต่ก็ยังเห็นจุดอ่อนทั้งเกมรับและก็เกมรุกนะครับการป้องกันลูก set piece ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการฉกบอลเอาไปทำประตูเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับนี่คือจุดเด่นของ เชฟฟิลด์ขณะที่จุดอ่อนเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะครองบอลไม่ค่อยได้ แล้วก็เช็คล้ำหน้าพลาดบ่อยนะครับ นี่คือจุดอ่อนหลักๆเลยของเชฟฟิลด์นะฮะสไตล์การเล่นของพวกเขานะครับหลายคนคงจะเห็นแล้วนะครับแต่พูดอีกทีนึงแล้วกันนะก็คือเล่นบอลด้านข้างนะครับโจมตีริมเส้นนะครับใช้บอลยาว แล้วก็ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยค่อนข้างจะ fix นะครับเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะในแต่ละนัดนะครับแทบจะไม่เปลี่ยนเลย แล้วก็ aggressive ครับคือเข้าบอลหนักเข้าบอลดุดัน เข้าทำที่ดุดันนะครับนั่นคือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องระวังก็อย่างที่เราคุยกันไปก็คือ ต้องระวังลูกกลางอากาศนะครับต้องระวังลูกโต้กลับทะลุช่องนะฮะแต่ถ้าถามผมว่าถ้าผมเป็นเจอร์เกนคล็อปเนี่ยผมจะให้ทีมเล่นยังไงในการเจอกับเชฟฟิลด์แล้วก็ผมจะให้ทีมนะครับเล่นเกมรุกเลย บุกเลย บุกไปเลยเต็มที่ตั้งแต่นาทีแรกนะครับบุกไปเล่นไปสักพักเนี่ยเชฟฟิลด์เนี่ยกองหลังเนี่ยจะยุบนะครับแนวรับจะยุบจะมียืนกันผิดตำแหน่ง มีสอดซ้อนกันผิดตำแหน่งให้เห็นเหมือนกันนะครับมีรู้เห็นเหมือนกันดังนั้นเนี่ยบุกไปเลย เพียงแต่ว่าต้องระวังในจังหวะโต้กลับบ้างเท่านั้นเองนะครับเล่นเกมรุกใส่ได้เต็มที่เกมนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยไม่น่าพลาดนะฮะมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะฮะเชฟฟิลด์เนี่ยผู้เล่นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมีรอเช็คฟิตได้ก็มีไซมอนมอลแล้วก็จอห์นลันสตรัมนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเราก็พอรู้อยู่แล้วนะครับว่าใครอยู่ใครเจ็บนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของเชฟฟิลด์ครับผู้รักษาประตูจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับกองหลัง สาม คนเป็นคริสบาสแฮม จอห์นอีแกน แล้วก็แจ็คโอคอนเนลกองกลางมา ห้า คนเหมือนเดิมครับจอร์จบาลด็อกทางขวาเอนดาซีเวนทางซ้ายครับ แล้วก็ สาม คนตรงกลางจะเป็นลุคฟรีแมนโอลิเวอร์นอร์วูดแล้วก็จอห์นเฟล็กครับ กองหน้า สอง คนเป็นเดวิดแมคโกรดิกแล้วก็โอลิเวอร์แม็กเบอร์นีลงตัวจัดเต็มนะครับ คิดว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่คือชุดใหญ่ของเชฟฟิลด์เลย ขณะที่ลิเวอร์พูลครับ น่าจะยึดตัวหลักจากเกมที่แล้วนะครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนมากครับ ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ แบ็คขวา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คซ้ายแอนนี่โรเบอร์สัน เซนเตอร์ตรงกลางครับ เป็นเวอร์จิลฟานไดแล้วก็โจโกเมสครับกองกลาง สาม คนน่าจะเป็นเกอิต้าเฮนเดอร์สัน แล้วก็ไวนาดุมได้ลงฮะ ขณะที่กองหน้า สาม คนก็เหมือนเดิมครับ ซาร่าเฟอร์มิโนแล้วก็มาเน่นะฮะคาดการณ์ครับผมเชื่อว่าเกมนี้เราไม่แพ้แล้วเราก็ไม่เสมอแน่นอนนะครับ เราน่าจะชนะแต่อาจจะชนะแบบยากนิดนึง อาจจะชนะยากนิดนึง เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเล่นแบบเป็นทีมเวิร์กนะครับแล้วก็บอลเหนียวแน่นนะไม่ใช่ว่าจะยิงง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดว่าโอ้โหยิงยากเยอะแยะอะไรมากมาย น่าจะแบบ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับโอกาสที่จะชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยมีสูงเหมือนกันนะครับปิดประตูแพ้ไม่แพ้แน่นอนเกมนี้ แล้วก็ต้องเล่นเกมบุกแบบระวังเกมโต้กลับหน่อยแล้วกันนะครับ พวกเขาไม่ได้โต้กลับน่ากลัวนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของพวกเขาประมาณหนึ่งนะครับ เราต้องระวังหลักๆเลยก็คือลูกกลางอากาศ ลูกโจมตีกลางอากาศนะครับ ลูกครอสมาหม่ง ลูกเตะมุมนะครับ ลูก set piece อะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับ สามารถแต่ว่าดูจากรูปแบบการเล่นแล้วเนี่ยเล่นเกมรุกได้ตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ถ้านำเร็วอาจจะไหลนะครับ แต่ว่าถ้าครึ่งแรกไปแล้วยังไม่มีประตูเนี่ยก็อาจจะแบบเฉือนหืดนะครับ หนึ่งศูนย์ safe safe กว่าแล้วกันครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะจบด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะฮะ แล้วก็ประเดิมด้วยประเดิมด้วยชัยชนะแมตช์แรกนะครับในปี สอง สองพันยี่สิบ ด้วยการเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองครับคิดเห็นกันยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาละกันนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครกดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปเลยเกมนี้ครับจะเตะกันในวันในคืนวันที่สองนะครับตีสามคืนวันที่สองก็คือเช้าวันศุกร์ตีสามนั่นแหละนะครับก็ดึกๆหน่อยนะครับในช่วงนี้ฮะก็หลังจบเกมอาจจะเจอกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าแบบดึกมากนะครับเรียกว่าเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ